สวัสดีครับผม ก็อยู่กับผมนะครับเงาะ Channel นะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม Night Crows อีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็มีวิธีนะครับ แนะนำนะครับสำหรับวิธีการฟาร์มเพชรนะครับผมวันละ1,000เพชรขึ้นไปนี่บอกเลยว่าขั้นต่ำนะ อันนี้ผมบอกเลยว่าขั้นต่ำผมว่าหลายๆคนทำได้แน่นอนนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะครับเขาได้ปรับระดับเพดานเนี่ยนะครับของตัว monster เนี่ยลงมานะครับดังนั้นเนี่ยหลายๆคนเนี่ยอาจจะฟาร์มได้ดียิ่งขึ้นนะครับวิธีในวันนี้นะครับผมก็จะมา บอกให้นะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับอันดับแรกครับง่ายๆเลยครับก็คือฟาร์มขยะจาก monster ทั่วไปนี่แหละนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับแต่ว่ามันมีเทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะครับคือตรงนี้ครับ ให้เราเนี่ยนะครับทำการรับนะครับตรงศูนย์คำขอนี้ด้วยนะครับผมเนี่ยตรงศูนย์คำขอตรงนี้ เห็นไหมครับเนี่ย พวกศูนย์คำขอพวก quest ต่างๆพวกนี้นะครับผมเพราะว่า quest พวกนี้เนี่ยนะครับใน1วันเนี่ยนะครับผมเราสามารถรับ quest ช่วยเหลือเนี่ยจากคนอื่นได้ทั้งหมด20 quest ตรงนี้จะมีเขียนอยู่เห็นไหมครับ มันจะมีเขียนอยู่ว่าวัน1วันเนี่ยเราสามารถรับได้20 quest แล้วก็รับได้ทีละ1 quest เท่านั้นนะครับนั่นหมายความว่า คุณเคลียร์ quest สีม่วงนะครับผมก็คือ quest นี้นะครับนี่ quest รายวันตรงนี้เมื่อคุณเคลียร์ครบหมดแล้ว30 quest เนี่ยนะครับคุณก็จะสามารถไปรับ quest ช่วยเหลือเนี่ยตรงนี้ครับตรงศูนย์คำขอเนี่ยได้อีก20 quest ซึ่งตรงนี้เนี่ยราคามันขึ้นอยู่กับการจ้างด้วยนะครับส่วนใหญ่ผมจะเลือกรับทำพวกประมาณแบบ15เพชร20เพชรขึ้นไปส่วนใหญ่จะ20เพชรขึ้นไปนะครับคุณจะต้องดูช่วงเวลาเอาว่าในส่วนของเซิร์ฟเวอร์คุณน่ะเขาจะมีคนจ้างทำตรงนี้นะครับตอนเวลาไหนบ้างนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างผมทำเนี่ยมันขึ้นอยู่กับความไหวของตัวละครด้วยนะแต่ส่วนใหญ่ถ้าเป็นบรรทัดฐานปกตินะผมบอกเลยใส่ของ tier หนึ่งอ่ะคุณทำได้แน่นอนครับ51เนี่ยครับ51 53คุณทำได้แน่นอนนะครับตั้งแต่ quest ตั้งแต่51เนี่ยนะครับผมอวิเลียสเนี่ยนะครับ51 53เนี่ย51ถึง55มีคนจ้างทำตลอดนะครับผมแล้วก็บอกเลยว่าจ้างแพงด้วยนะ บางเนี่ยคุณต้องคอยเปิดดูครับเพราะว่าไออันแพงๆเนี่ยมันจะถูกรับออกไปก่อนนะครับเนี่ยอย่างเช่นวิธีคุณเปิดมาคุณไม่รู้ว่าอ่ะสมมติว่าคุณเปิดมาอย่างเงี้ยคุณก็คิดว่าแม่งมีแค่10ใช่ป่ะจริงๆแล้วเนี่ย ให้คุณกดตรงรางวัลตรงนี้ครับเนี่ยคุณกดตรงนี้ปุ๊บเนี่ยมันจะเรียงขึ้นมาเลยครับว่า quest ที่แพงที่สุดเนี่ยนะครับที่เขาจ้างคุณเนี่ยมีเท่าไหร่เห็นไหมเนี่ยดูเซราโน่เห็นไหมมี20ด้วยเห็นไหมนี่คือถูกนะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณทำในช่วงเช้าหรือว่าตอนเที่ยงๆเนี่ยนะครับคุณจะเห็นได้เลยว่ามันจะมีคนแบบมาจ้างทำประมาณแบบ30เพชร20เพชรนะครับผมดังนั้นตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่าคุณทำเอางี้ผมเอา15แล้วกันเป็นบรรทัดฐานง่ายๆเลยนะครับเพราะส่วนใหญ่เขาจ้างกันราคาอย่างนี้อยู่แล้วเนี่ยพวก quest 51ถึง53เนี่ยนะครับ 15ถ้าเกิดว่าเป็นเวลาช่วงเช้ากลางวันเนี่ยมันจะเป็นบรรทัดฐานเลยนะครับมีถึง30ด้วยซ้ำนะครับผมก็จะคอยเปิดดูอยู่ตลอดดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณเอาบรรทัดฐานง่ายๆเลยนะครับ15เพชรเนี่ยนะครับคุณทำ20 quest คุณได้เท่าไหร่ครับ ถ้าเกิดว่าคุณทำ10 quest คุณจะได้ประมาณ150เพชรถูกป่ะ ตีง่ายๆนะถ้าเกิดว่าคุณทำ10 quest มันจะได้150ถ้าคุณทำ20 quest อ่ะมันจะได้ทั้งหมดคือ300เพชรแล้ว นี่คือง่ายๆเลยโดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรเลยเห็นไหมวันหนึ่งเขียนอยู่เนี่ยคุณจะทำได้เสร็จสิ้นทั้งหมดเนี่ยคือ20 quest เท่ากับว่าตอนนี้นะครับคุณได้แล้ว300ถูกป่ะเนี่ยคุณทำเนี้ย20อันเนี่ยได้แล้ว300นะครับทีนี้ถามว่าแล้วอีก700ที่ผมบอกอะนะครับมันสามารถหาจากตรงไหนได้นะครับได้จากขยะนะครับผมนี่เลยนะครับคุณกดเข้ามาดูตรงนี้เห็นป่ะ เนี่ยขยะที่ผมตั้งขายเนี่ยนะครับจริงๆแล้วอ่ะราคาขยะเนี่ยนะครับเวลาคนทั่วไปมาลงเนี่ยชอบลงราคาต่ำสุดนะครับบางครั้งเนี่ยมันมีคนแอบลักไก่เอาราคาต่ำมาตั้งสมมติว่าเขาตั้งอยู่40อย่างเงี้ยบางคนก็ลงมาก็30แล้วบางคนก็35ราคามันก็จะลดลงไปเรื่อยๆแต่ความเป็นจริงแล้วถ้าเกิดว่าคุณมานั่งดูตลาดจริงๆอะครับมันจริงๆแล้วเนี่ยมันมีไม่กี่ชิ้นเองครับเวลาเขามาดึงไปฝั่งสมุทรเนี่ยแป๊บเดียวมันก็หมดแล้วนะครับผมดังนั้นให้ตั้งราคากลางนะครับผมคุณต้องตั้งราคากลางนะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยไม่รู้เรื่องนะครับเนี่ยสมมติว่า ในราคาเฉลี่ยต่อ1วันหรือต่อ1สัปดาห์เห็นปะมันจะอยู่ที่เนี่ย68ถึง83ตลอดเลย แต่ว่าวันดีคืนดีวันเนี้ยคุณเข้าไปใช่ไหมแล้วมีแบบว่าช่วงกลางวันหรือช่วงเย็นที่มีคนลงขายเยอะแม่งลงไปเหลืออยู่30ถูกป่ะเหลือ40 30คุณก็ไปตั้ง30 40กันนะครับโดยที่ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะราคาที่แท้จริงของมันนะครับมันคือราคาประมาณตั้งแต่70ถึง80ถูกป่ะ เนี่ยซื้อขายล่าสุดบางคนเนี่ยไปตั้งต่ำกว่าตลาดลงไปที่30อย่างเงี้ย พอเวลาคนต่อไปมาดูอ่ะก็จะเห็นว่าอ้าวนี่ไงเพิ่งขายออกไปตอน30เองนะครับดังนั้นเขาก็จะลดราคาลงไปเรื่อยๆแต่ความเป็นจริงแล้วเขาไม่ได้กดดูมวลรวมว่าทั้งหมดแล้วเนี่ยของชิ้นนี้มันมีกี่ชิ้นถูกป่ะ ดังนั้นนะครับผมอยากจะบอกว่าเวลาคุณตั้งขายอ่ะไม่ใช่ว่าคุณจะตั้งขายราคาต่ำอย่างเดียวเนี่ยผมตั้งราคาสูงๆงั้นเลยเห็นป่ะ70 80นะครับแล้วแต่ตลาดแล้วแต่เวลานะครับดังนั้นเนี่ยคุณก็ต้องดูว่า มันอยู่ในเวทเท่าไหร่เห็นป่ะอย่างอันเนี้ยเนี่ย ถ้าเป็นตอนกลางวันนะผมเห็นลงขายกันนะ30 40เองนะครับแต่ผมมาลงขายดูดิผมลงไป68เห็นป่ะ เนี่ย68 70นะครับผมเนี่ยเห็นป่ะเนี่ยตอนกลางวัน มันราคาลงเหลือประมาณ30ผมก็ดึงขึ้นมาเป็น50เห็นป่ะ เนี่ยในนั่นเดียวกันเลยเห็นป่ะดูเนี่ยนะดูเวลาที่ขายเลยเนี่ย9ชั่วโมงก่อน6ชั่วโมงก่อนเห็นป่ะเนี่ยผมก็จะดึงราคากลับขึ้นมานะครับผมเพราะว่าบางทีบางครั้งเราต้องดูด้วยว่าในตลาดมันมีทั้งหมดกี่ชิ้น ดังนั้นเนี่ยผมดูให้ง่ายๆเลยเนี่ยราคาแค่ไม่กี่ชั่วโมงก่อนเองครับที่ผมลงขายอ่ะดังนั้นผมถึงบอกว่าวันหนึ่งอ่ะถ้าเกิดว่าคุณฟาร์มขยะจริงๆแล้วอ่ะคุณได้เกิน 1,000 เพชรแน่นอนถูกป่ะ ที่ผมสอนเมื่อกี้คือวิธีทำคำขอนะครับอย่างน้อยเนี่ยวันหนึ่งอ่ะคุณการันตีแล้วง่ายๆเลยถ้าแบบเอาแบบ เอาแบบว่างูงูปลาปลาเลยนะแบบคุณขี้เกียจจริงๆอ่ะ คุณก็รับ10เพชร10เพชรวันหนึ่งคุณจะได้200เพชรการันตีถูกป่ะเพราะว่าคุณทำ20 quest ง่ายๆเลย10 quest ก็คือ100ถ้า20 quest อ่ะนะครับตรงเนี้ยก็คือ200ใช่ไหมคุณมีการันตีแล้ว200คุณรับเสร็จแล้วคุณก็มาตีรับเสร็จแล้วก็มาตีรับเสร็จแล้วก็มาตีผมอยากจะแนะนำว่าถ้าเกิดว่าคุณจะรับเสร็จมาตีอ่ะคุณพยายามรับตรงที่มันเสียเลือดน้อยที่สุดหรือไม่ก็ตรงที่มันไม่เสียเลือดนะครับผมของอ่ะคุณสามารถเช็คได้นะครับผมว่ามีอะไรขายออกไม่ออกอ่ะผมอาจจะฟาร์มไม่เหมือนกันณวันนี้ผมเห็นว่าราคาไอ้ตัวเนี้ยแพงถูกป่ะ กายธนูเนี่ยผมเห็นมันกำลังจะหมดตลาดผมก็จะไปฟาร์มตัวนี้แต่ถ้าวันดีคืนดีผมดูแล้วเฮ้ย ไม่ดิ อาจจะเป็นตัวอื่นเนี่ยอาจจะเป็นเขี้ยวกระบอง อาจจะเป็นพวกเขี้ยวกระบองหรืออาจจะเป็นเนี่ยลูกตุ้ม นู่นนี่นั่นนะครับหรืออาจจะเป็นขวดเขียวขวดเขียวเนี่ยบางทีก็ราคาขึ้นลงถูกป่ะ หรืออาจจะเป็นอันนี้นะครับแก้ว คุณก็ต้องดูราคาเอาอ่ะคุณต้อง weight ราคาดูเอาว่ามันอยู่ในช่วงนั้นอ่ะมันอยู่ในช่วงที่เท่าไหร่บางทีก็ฟาร์มชีต ดังนั้นอ่ะมันต้องขึ้นดูกับราคาแต่ละวันแต่ถามว่าใน1วันน่ะถ้าคุณฟาร์มตามที่ผมบอกอ่ะยังไงคุณก็ได้เกินวันละพันเนี่ยผมอ่ะเก็บมาตลอดเลยเห็นไหม วันหนึ่งอ่ะผมจะเก็บประมาณ1,000แล้วผมก็จะไปเล่นฟรีสไตล์ของผมแล้วไปเดินฆ่าคนบ้างไปตีนู่นตีนี่แต่จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าคุณจะฟาร์มจริงๆวันหนึ่งมันเกิน 1,000 เพชรอันนี้คือฟาร์มแบบ manual ธรรมดานะ ต้องบอกว่าเป็นฟาร์มแบบไม่ได้แบบเป็นฟาร์มลุ้นของนะแต่ถามว่ามันก็ลุ้นในตัวเพราะว่าถามว่าทำไมถึงลุ้นในตัว คุณกดดูของเนี่ยเห็นไหมมันก็มีเนี่ยดาบขั้น2หอกขั้น2เนี่ยเห็นไหมธนูขั้น2พวกอย่างเงี้ย ดังนั้นถ้าเกิดว่ามัน drop มาคุณก็ได้แล้วหลายพันเพชรถูกป่ะ ดังนั้นก็คือไม่ยากดังนั้นน่ะเวลาคุณฟาร์มมอนด้านนอกน่ะมันก็มีโอกาสลุ้นของฟ้าด้วยแล้วถามว่าเคยได้ไหมผมเคยได้หลายอันแล้วนะครับผม ดังนั้น ตรงนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่น่าฟาร์มคุณก็ต้องเลือกดูเอาว่าคุณจะฟาร์มอะไรนะครับที่สำคัญเนี่ยมันมีถุงทองด้วยถุงทองเราก็ได้ครับต่อวันนะครับไม่ใช่ว่าไม่ได้นะครับเนี่ย ผมก็เปิดให้ดูเลยนะครับ อ่ะ เนี่ยอย่างเงี้ยผมก็ได้มาถุงทอง เนี่ยเห็นไหมผมก็ได้เนี่ยเห็นไหม มันไม่ใช่ว่าถุงทองมันจะ drop แต่ในดามโมริออนอย่างเดียวนะครับเรามาฟาร์มมอนข้างนอกนี้เนี่ยเห็นไหม drop มาอีกแล้วเห็นไหมเนี่ยในขณะที่ผมเนี่ย ทำคลิปอยู่ก็ drop มาแล้วเนี่ยอีกอันหนึ่งใช่ไหมผมก็ลงขายนะครับดังนั้นเวลาคุณลงขายคุณต้องดูด้วยว่าในช่วงไหนราคาของอ่ะมันแพงขนาดไหนแล้วก็คุณอ่ะรีบร้อนในใช้แบบว่าใช้เพชรแค่ไหนหรือถ้าเกิดว่าคุณไม่รีบให้คุณรอถ้าจำนวนของมันน่ะมีน้อยอ่ะนะครับผมมันก็ ทำให้คุณขายได้ราคาดีขึ้นบางครั้งอ่ะบางคนแบบรีบลงขายอย่างเดียวเลยตะแบงลงอย่างเดียวเลยอ่ะ ลงจะลงขายอย่างเดียวลงขายให้ได้นะครับแน่นอนอยู่แล้วครับคุณก็ขายได้ราคาถูกถูกป่ะเท่ากับว่าคุณก็ต้องมานั่งฟาร์มของคุณเองแต่ถ้าเกิดว่าคุณลงขายเป็นเวลา นะครับคุณรู้เวลาในการลงขายอ่ะมันก็ดีกว่า ของอ่ะคุณเก็บไว้ในตัวเถอะของพวกนี้มันไม่มีหรอกครับแบบว่าราคามันจะแบบต่ำไปอ่ะเพราะว่าคนส่วนใหญ่ชอบไปฟาร์ม map นู่นกันพวกสนามรบพวกน้ำคงน้ำแข็งนู่นนี่นั่นดังนั้นเนี่ยใน map ธรรมดาพวกนี้นะครับคนส่วนใหญ่จะฟาร์มน้อย แล้วของอ่ะมันจะออกมาน้อยนะครับเนี่ยวิธีเช็ควัตถุดิบเนี่ยคุณลองเช็คกูได้เลยนะครับเห็นไหม วัตถุดิบรวบรวมอ่ะเนี่ยเดี๋ยวตรงนี้นะสมมติว่าถ้าคุณจะดูของที่แบบว่าแบบ weight สูงๆหน่อยนะครับ คุณดูเขากวางมี40อันเนี่ยนะ กว่าไอเนี่ยกีบไม้เนี่ยนะครับมี12อันอ่ะ คุณก็เลื่อนไปต่อนะครับคุณเลื่อนไปต่อ เดี๋ยวผมลองหาที่ ฟาร์มจากมอนตรงนู้นพอ ไหนนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้แม่งแบ่งหมวดหมู่ เลื่อนครับค่อยๆเลื่อนเอาแล้วกัน เนี่ยอันนี้อันละ40อันนี้เหลืออันละ10หมดแล้วถ้าเป็นพวกระดับต้นๆนะครับที่คนทั่วไปส่วนใหญ่ไปได้ราคามันจะถูกลงหน่อยเนี่ยกะโหลกอันนี้ก็ยัง30เนี่ยนะครับ24 24นี่เห็นไหม80กว่าเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยดูเด็อันนี้อันละ100เห็นไหมอันนี้30กว่าจริงๆอันเนี้ยมี60อันเนี่ยบางช่วงอ่ะเดี๋ยวมันก็ราคาขึ้นครับเนี่ยพอมีคนเริ่มดึงไปฝั่งสมุดเห็นป่ะมันจะโดดจาก40เนี่ยดูเด็40ไป70ดังนั้นอ่ะคุณต้องรอจังหวะด้วยรอจังหวะว่าคุณควรจะขายณเวลาไหนตอนไหนช่วงไหน อย่างเนี่ยไม้เท้ากายาอันนี้เนี่ยก็หลอดจากมอนพวก51นะครับผม51 53เนี่ยเขี้ยวเนี่ยเห็นป่ะ บางเวลาคนลงขายแม่งลงขายแบบเท่ากับอันบนเนี่ยกระบองนะครับบางคนลงขายแบบ30อย่างเงี้ย20 30ก็ไม่ได้ดูราคาตลาดเลยดูแต่เรทต่ำอย่างเดียว เนี่ยพอว่ามีคนดึงไปฝั่งสมุดแล้วเนี่ยราคามันก็ขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยตรงเนี้ยนะครับผมมันเป็นสิ่งที่คุณน่ะต้อง save ผลประโยชน์ของตัวคุณเองดังนั้นวิธีการฟาร์มวันละ 1,000 เพชรน่ะผมบอกเลยว่ามันง่ายเหมือนหยิบมือนะครับถ้าเกิดว่าคุณต้องการจะแบบว่าไม่อยากเติมแล้วเราอยากจะเล่นแบบสบายๆชิลๆเติมบ้างไม่เติมบ้างนะครับผมแบบที่ผมทำอยู่นะตอนนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าผมก็เลิกเติมมานานมากแล้วนะครับก็ผมฟาร์มอย่างเดียวนะครับจะฟาร์มคุณจะฟาร์มขายเพชรหรือว่าคุณจะฟาร์มใช้นะครับวิธีนี้ผมบอกเลยนะครับมันประหยัดให้คุณไปได้แล้วเนี่ย100 ถึง 300 เพชรนะครับแล้วถ้าเกิดว่าถ้าเป็นคุณนั่งดูแบบผมอ่ะผมจะรับพวก quest แบบ25 30ในช่วงกลางวันนะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดว่าผมรับ quest ช่วง25 30ใช่ไหมผมก็กดดูบ่อยหน่อยถูกป่ะอย่างน้อยถ้าเกิดว่าผมทำ quest ละ30อ่ะ20 quest ผมได้แล้ว600นะ เพราะผมก็ตีของผมเรื่อยๆอ่ะทีเกมมัน auto ถูกป่ะดังนั้นอ่ะมันก็ขึ้นอยู่กับคุณแล้ว ว่าคุณจะว่างดูมันขนาดไหนขยันดูมันขนาดไหน <coughs> ถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากจะหมดกับมันเยอะนะครับคุณอยากจะเป็นสายฟาร์มแล้วก็ทำของไปพอสมมติว่าคุณก็ตั้งเป้าเลยฟาร์มวันละ 1,000 ใช่ไหมพอวันละ 1,000 ครบ นะครับตามจำนวนคุณจะฟาร์ม10วันซื้อของทีนึงหรือว่าคุณจะฟาร์มอาทิตย์นึงซื้อของทีนึง มันก็เล่นแบบไม่ต้องแบกรับถึงเวลาคุณจะเลิกคุณก็เลิกคุณไม่ต้องสนใจอะไรทั้งนั้นถูกปะ ดังนั้นแล้วนะครับวิธีนี้ผมบอกเลยว่าฟาร์มเงินได้ดี ผมการันตีให้เลยว่าขั้นต่ำ 1,000 เพชรได้แน่นอนนะครับผมดังนั้นถ้าเกิดว่าใครจะเอามากกว่านี้คุณก็ต้องขยันให้มันมากกว่านี้แล้วบางวันมันก็จะมีรางวัลแจ็คพอตด้วยถูกป่ะ <coughs> รางวัลแจ็คพอตก็คือ เวลาคุณฟาร์มฟาร์มฟาร์มไปนะครับแล้วมันได้ของ เนี่ยสีฟ้าขั้น2เนี่ยสมมติว่าผมอยู่ตรงนี้ใช่ไหมหรือว่าบางทีผมอาจจะฟาร์มอยู่ตรงนี้เห็นป่ะก็เป็นของฟ้าขั้น2ใช่ไหม หรือไม่บางทีผมก็จะฟาร์มอยู่ตรงนี้นี่ก็มีของขั้น2อยู่ดีถูกป่ะ หรือไม่ก็อยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับจะเป็นของธนูนั่นเลยเนี่ยของธนูขั้น2ขั้น1ขั้น2อยู่ที่คุณอ่ะจะดวงดีได้หรือเปล่านะครับเห็นป่ะมีชีสกับเถาวัลย์ นะครับแล้วก็ถุงทองเนี่ย มันมีแต่ของดีๆทั้งนั้นนะครับที่จะ drop อ่ะคุณต้องเลือกด้วยนะครับผมว่าคุณจะฟาร์มอะไรอย่างตรงนี้เนี่ยก็มี <coughs> เห็นไหมอาวุธรองขั้น2เนี่ยผ้าคงผ้าคลุม เห็นไหมแล้วของก็เนี่ยก็ drop เนี่ยแก้วเห็นป่ะแก้วไวน์กับไม้กายสิทธิ์เนี่ยก็มีถุงทองอีกนะครับผม ดังนั้นคุณก็ไปเลือกดูกันเอานะครับเนี่ยมอนพวกนี้เนี่ยคุณสามารถฟาร์มได้ทั้งนั้นนะครับเนี่ยมีสร้อยนี้ด้วยนะครับตรงนี้ นี่ไงที่ผมบอกอ่ะเขี้ยวอ่ะนะครับมันฟาร์มได้ครับฟาร์มง่ายๆเลยด้วยฟาร์มไม่เสียโอ้มันใช้ defense แค่200ต้นๆเองนะครับมอน51 53มาคุณทำได้ดังนั้นก็ขึ้นอยู่ที่คุณแล้วว่าคุณจะทำหรือไม่ทำนะครับยังไงก็ฝากไว้แล้วกันนะครับสำหรับวิธีนี้บอกเลยว่าฟาร์มวันละ1,000เพชรเนี่ยง่ายเหมือนหยิบมือครับผม คุณทำกันได้อยู่แล้วนะครับแล้วก็เป็นอะไรที่ไม่ต้องเฝ้ามากมายนะครับ channel มีตั้งหลายไม่รู้ตั้งหลาย channel นะครับคุณอยากจะฟาร์มแบบไหนก็แล้วแต่คุณแล้วกันนะครับ ก็วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับวิธีการฟาร์มเพชรวันละ 1,000 เพชรนะครับแบบง่ายๆนะครับใครๆก็ทำได้นะครับผมโอเคยังไงฝากผมไปด้วยแล้วกันนะครับเงาะ Channel นะครับบ๊ายบายครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมจุ๊บจุ๊บ